mm <laughs> ลังกาสุตาแรงวัฒนธรรม 党奈何造反？ 拜拜。 สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนทางทีวีไทยทีวีสาธารณะนะคะวันนี้วันจันทร์ที่23มีนาคม2552ค่ะในห้องส่งของเราคึกคักนะคะเพราะว่ามีน้องๆเดินทางมาไกลค่ะจากจังหวัดนาราธิวาสนะคะเป็นน้องๆเขาใช้ชื่อกลุ่มว่า กลุ่มศิลป์บ้านนอกนะคะจากโรงเรียนมัธยมนาราธิวาสค่ะสวัสดีน้องๆทุกคนคะ่ะสวัสดีค่ะแล้วก็ต้องสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะผู้กํากับและดูแลนะคะก็คือท่านอาจารย์สุริยะตะวันฉานนะคะเรียถามในส่วนของทางท่านอาจารย์ก่อนเลยนะคะวันนี้พาน้องๆนะคะมาเยี่ยมที่รายการสถานีประชาชนของเรานะคะอาจารย์ตั้งใจว่าจะให้น้องๆนะคะเขามาแสดงออกเพื่ออะไรคะอาจารย์คะในในมุมหนึ่งของคือ เขาเรียกว่ามุมด้านศิลปวัฒนธรรมเพื่อจะสร้างสารสันติภาพของรังกาสุกะนะครับด<ช>ังนั้นก็อยากน้องมีความสามารถหลายอย่างแต่ไม่มีโอกาสได้ไปแสดงออกในมุมของทางสาธารณะ<ช>วันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้น้องๆได้มีโอกาสได้รับเกียรติจากทางไทยทีวีนะฮะที่ได้ให้กับน้องๆได้มีโอกาสได้แสดงออกในวันนี้ครับค่ะแมด้วยความยินดีนะคะเดี๋ยวขอฟังเสียงน้องๆสักนิดหนึ่งตัวแทนคนไหนดีเอ่ยขอน้องผู้หญิงละกันนะคะน้องผู้หญิงคนที่สองน้องบุษรินใช่ไหมคะ พวกเรารวมตัวกันเรียกว่ากลุ่มศินบ้านนอกใช่ไหมคะทําไมถึงตั้งชื่อว่ากลุ่มสินบ้านนอกคะเพราะเราก็คือเราไม่เรียกคนในเมืองที่ทุกคนจะรู้จักกันใช่ไหมคะเราเป็นคนต่างถิ่นเราเป็นคนภาคใต้ซึ่งเรากลุ่มของบ้าเราคือกลุ่มภาคใต้เนี่ยจะมีศิละปะวัฒนธรรมหลายอย่างที่คนเปลี่ยนเข้าจําไม่รู้นะคะค่ะ ก็ค,คือศิลปะวัฒนธรรมเก่าแก่ซึ่งอย่างเช่นพวกการแสดงอะไรต่างๆพวกดีเกมฮุนลูพวกลองแงงพวกศิราเนี่ยคนทางภาคอื่นก็จะไม่ค่อยรู้จักแล้วฉะนั้นพวกเราคะก็จะเป็นกลุ่มเยาวชนของทุกสนิภาพจะมาเผยแพร่ต่อไปก็อาจจะเผยแพร่ในงานของอวัฒนธรรมในวันที่19เมษายนนี้ค่ะที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยเด่นๆนนค่ะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะ,คะให้ไปชมกันใช่ไหมคะแล้วพวกเราเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วคะอ๋อตอนนี้เราก็จะขึ้นชั้นมัธยมึกษาปีที่หกค่ะจะขึ้นมหกแล้วแล้วคนหัวแถวมหกด้วยหรอคะ <laughs> อันนั้นดูหน้าตาจะมไหนคะนั่นนะอ่ะมไหนครับอันนั้นปหก <laughs> <laughs> ยังยังไม่ถึงมหกใช่ไหมคะ <laughs> ก็คือเรารวมกันหลายหลสายชั้นใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะรุ่นพี่ม .5 ขึ้นมา6เท่านั้นใช่ค่ะค่ะแล้วในส่วนของที่นาราธิวาสนะคะถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้นอกเหนือจากเรื่องของศิลปวัฒนธรรมแล้วน้องบุสรินอยากจะเชิญชวนนะคะทุทกๆคนในส่วนของเมืองนาราธิวาสของเรายังไงบ้างคะค่ะสําสหรับนาราธิวาสของเรานะคะทุกคนต่างถิ่นต่างที่อาจจะมองว่า มันมันไม่น่าเที่ยวมันน่ากลัวแต่มันไม่ใช่นะคะสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเราก็มากมายอาหารการกินอาหารท้องถิ่นของเราก็คือจะไม่เหมือนกับภาคอื่นอย่างเช่นขาา้าวยำอยากจะชิญเพื่อนๆไปกินที่จังหวัดของเรานะคะข้าวยำนี่อร่อยมากเลยใช่ไหมคะหาที่อื่นไม่ได้แล้วนะคะนั้นให้เชิญชวนเป็นภาษาใต้หน่อยได้ไหมคะเอาไหนลองแหลงใตด้ดิได้ไหมคะเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการแหลงใต้ต่างหากใช่ไหมคะ <laughs> แบ่งกันนะคะก็เรียกว่าแบ่งกันพูดน,นะคะ อันไหนลองรูดพูดภาษาใต้เชิญชวนท่านผู้ชมดูสิคะคือโคดเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นผักตายคนในกุ้งหรือว่าผักอินๆีนะครับอยากเชิญชวนไปทานอาหารตายกันอย่างข้าวยำอย่างนาซิดาแยแล้วก็อยากให้ชวนไปเที่ยวนะครับาทีนั้นชาวท้องที่นเข้าใจดีหรือคนนะครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะนี่เป็นในส่วนของน้องๆที่มาเชิญชวนนะคะแล้วก็พิเศษนิดนึงนะคะอยากให้พวกเราได้ดูว่าชุดที่น้องๆเขาใส่อยู่เนี่ยนะคะสีสันสดใสเนี่ยสั่งตรงมาจากประเทศไหนคะไหนใครจะเป็นตัวแทนตอบได้ไม่มีขายในท้องถิ่นนะคะ<ส>ไม่มีขายในท้องถิน่นแล้วได้มาจากไหนคะเนี่ยคะก็คือชุดเนี้ยคือเราเป็นคนออกแบบเองทําเองทุกอย่างเลยค่ะเรื่อตั้งแต่เลือกซื้อผ้าย้อมสีผ้าเขียนลายลงสี ร่วมถึงเย็บด้วยค่ะโอ้โหนี่แสดงให้เห็นเลยนะคะว่าน้องๆก็มีฝีมืออย่างยิ่งนะคะร้องเพลงก็ได้นะคะทำนิเกาฮูรูก็ได้นะคะงานศิลปะทุกแขนงก็พยายามที่จะถ่ายทอดสื่อสารออกมาให้กับท่านผู้ชมได้พบเห็นกันนะคะอย่างที่พวกเราได้เห็นฝีมือวันนี้ก็เชิญชวนกันวันที่19นะคะใครมีโอกาสก็ไปเยี่ยมชมกันได้หรือว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากจะให้น้องๆไปจัดแสดง าอาจารย์สุริยะคะสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะอาจารย์ะคะก็ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับก็คือ0847506060หรือทางเว็บไซต์นะครับ<ช> and, and รก็ w w w a n d r f o r p e a c e o r g หรือว่าทูตสันติภาพจะเข้าไปทาง Google จะเพื่อจะหาข้อมูลเซิร์ชได้นะครับก็ของทางนักเรียนของทางโรงเรียนนราธิวาสซึ่งอยู่ในเครือข่ายของทูตก็ยินดีที่จะไปสแสดงให้หรือว่าจะไปไถ่ายทอด นอกเหนอจากที่การแสดงแล้วน้องๆยังมีฝีมือในการวาดภาพในการที่จะอีกหลายด้าน,นจึงเป็นกลายเป็นกลุ่มศิลป์บ้านนอกเพื่อจะมาถ่ายทอดให้กับคนที่ทางเมืองกรุงได้รับรู้รับทราบว่าความน่ารักความสดใสความเป็นธรรมชาติของทางสามวัดเชนภาคใต้ย,ยังมีความ ซึ่งอาจจะสวนกระแสสําหรับพวกเราเพราะว่าเราทํางานด้านศิลปะวัฒนธรรมดังนั้นจึงอยากจะเชิญชวนไปเยี่ยมชมแล้วก็อยากจะให้การสนับสนุนกับกลุ่มศินบนนอกของพวกเราด้วยครับค่ะด้วยความยินดีนะคะก็เชิญชวนท่านผู้ชมทุกทกท่านนะคะสามารถติดต่อไปได้เลยนะคะโดยผ่านทางอาจารย์สุริยะนะคะ<ร>าาก็จะพาน้องๆไปแสดงทั้งงานศิลปะในด้านของอวัฒนธรรมดนตรีนะคะเรื่องของ วัฒนธรรมในเรื่องของศิลปะที่ถ่ายทอดออกมาทางผืนผ้าต่างๆน้องๆเขาก็พร้อมนะคะทางรายการสถานีประชาชนต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทางอาจารย์สุริยาแล้วก็น้องๆให้เกียรติกับรายการของเรานะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยค่ะยอดเยี่ยมมากๆเดี๋ยวอยู่ชมรายการเราไปจนจบเลยนะคะแล้วก็สำหรับในช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราก็แล้วก็ดิชันอนุมาเกษตรพุชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ก็เลยเสียาจากมีเลือดมีกันชาทางยาบาขอมเบาเขาไปสี่ขนลอยยาหินยาหายยาลอยาลายขาได้ทุนลอให้เธอร้อเธอเสพให้เธอขาเธอขายให้เธอร้องชีวิต